สวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีครับครับ วันนี้จริงๆได้รับโจทย์นะครับว่าเป็นการคุยในเรื่องของการเชื่อมโลกหลายใบนะครับ ในเรื่องของการพูดคุยประสานหาความสัมพันธ์ แล้วก็สลายความขัดแย้งกันนะครับ แต่ว่า เราคงหนีไม่ได้นะครับว่ามนุษย์เป็นสัตว์สังคม แล้วทุกคนเนี่ยก็อยู่ร่วมกันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องมันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นนะครับ บอกว่าแค่ไปคุยกันแล้วมันจบนะครับ แต่มันมีเรื่องอีกหลายอย่างนะครับที่อยู่เบื้องหลังนะครับ การคุยกันต่างๆ ว่าเราจะคุยกันแล้วมีคุณภาพแค่ไหน คุยกันแล้วคุยจริงหรือเปล่านะครับ หรือว่าแค่มีคนสองคนคนหนึ่งพูดคนหนึ่งฟังนะครับ วันนี้เนี่ยก็อยากจะมาชวนคุยกันครับว่าเรื่องต่างๆ เหล่านี้เนี่ยมันเป็นเรื่องที่มันใหญ่ในเชิงสังคม และมันคงจะต้องมีการแก้กันในภาพใหญ่ด้วย ไม่ใช่แค่เพียงของการคุยเฉยๆนะครับ อย่างแรกนะครับ เมื่อกี้ พี่โก้ได้พูดไปแล้วนะครับ ว่าตอนนี้เนี่ยเรามีคนอยู่หลายรุ่นนะครับ ทุกวันนี้นะครับ จริงๆ คือมีคน 7 รุ่นนะครับ อยู่ร่วมกันในสังคม <coughs> ตั้งแต่คนที่เป็นยุคสงครามโลกครั้งที่1นะครับ ตอนนี้ก็คืออายุประมาณ 100 ปีนะครับ ตอนนี้โลกทุกวันนี้เราก็ได้ยินว่ามีคนอายุเกิน100เนี่ยมากขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมครับ ไล่ลงมานะครับ จนมาถึงปัจจุบันนะครับ ก็คือเด็กที่เกิดใน generation alpha นะครับ ตอนนี้เนี่ยคือเรียกว่ามีคนอยู่ 7 รุ่นด้วยกันนะครับ ซึ่ง เมื่อมี 7 รุ่นอยู่ด้วยกันเนี่ย การมองแตกต่างกันจึงไม่ใช่เรื่องแปลกใช่ไหมครับ เพราะว่าคนแต่ละคนเนี่ยก็ได้เติบโตได้เรียนรู้สิ่งต่างๆกันมา แตกต่างกันนะครับ ในเรื่องของคุณค่าบางคนอาจจะมองนะครับว่าเรื่องต่างๆ เหล่านี้เนี่ยเพื่อสังคมสงบสุขจะต้องมีจารีตประเพณีจะต้องมีวัฒนธรรมอันดีงาม ทุกคนจะต้องมี ความเป็นซีวิไลซ์ต่อกันนะครับ บางคนก็อาจจะมองอีกอย่างหนึ่งครับว่าคุณค่าทางสังคมนี้มันคือเรื่องของเสรีภาพและความเท่าเทียมกัน ถึงจะทำให้สังคมเนี่ยมันอยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสงบนะครับ บางคนมองในเรื่องของความไว้ใจต่างกัน เมื่อกี้ในเรื่องของตัวอย่างในเรื่องของการ ใช้สื่อต่างๆเนี่ยชัดเจนนะครับว่าถ้าเป็นกลุ่มที่ผู้สูงอายุหน่อยเนี่ยมองความไว้ใจเนี่ยในเรื่องของความสัมพันธ์ ใครที่เรารู้จักแล้ว ใครเป็นเพื่อนเรา มีการเคยพบปะเคยพูดคุยกันมาแล้ว รู้ว่าคิดอะไรอย่างไรกันนะครับ แต่อีกมุมหนึ่งนะครับก็คือกลุ่มที่มองในหลักฐานข้อมูลพยายามหาข้อมูลหลากหลายแหล่ง แล้วก็ดูนะครับว่าอันไหนเนี่ยมันน่าจะมีความเป็นไปได้มากกว่ากันนะครับ ในเรื่องของการรับรู้ข้อมูลเองเนี่ยก็มีความแตกต่างกันนะครับ อย่างเรื่องของการยึดถือสื่อหลัก แล้วก็เรื่องของการดูข้อมูลเนี่ยจากหลายแหล่ง ซึ่งมันก็เป็นตัวที่มันสะท้อนใช่ไหมครับ จากความไว้ใจจากคุณค่าต่างๆ เหล่านี้ รวมไปถึงสุดท้ายนะครับ ก็คือในเรื่องของการแสดงออกที่คนบางคนอาจจะเลือกในการเลี่ยงการปะทะเลี่ยงความขัดแย้ง ถ้าเกิดเจอคนที่เห็นต่างแล้วเราอาจจะเงียบๆเอาไว้ เราอาจจะไม่อยากพูดอะไรนะครับ บางคนเนี่ยก็อยากจะแสดงตัวชัดเจนนะครับ ซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยแน่นอนครับว่ามันเป็นเรื่องที่มันค่อนข้างอาจจะสะท้อนกับช่วงอายุหน่อยนะครับ เราบอกว่าด้านนี้เนี่ยอาจจะพูดถึงกลุ่มสูงวัยหน่อย ด้านนี้อาจจะพูดถึงกลุ่มวัยรุ่นหน่อย อันนี้ก็อาจจะเป็นไปได้นะครับ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยสังคมเนี่ยยึดติดกับกับดักนะครับในเรื่องของการใช้อายุเนี่ยเป็นตัวแบ่งความคิดครับ ถ้าเกิดเราคิดแค่ว่าเฮ้ยคนอายุเท่านี้เนี่ยจะคิดได้แบบนี้ คนอายุเท่านี้เนี่ยคิดได้แค่นี้นะครับ แก้ปัญหาอย่างตรงไปตรงมาคืออะไรครับ คือการที่เราต้องบอกว่าทุกคนเนี่ยต้องอายุเท่ากันใช่ไหมครับ หรือต้องอยู่ในรุ่นเดียวกันผ่านประสบการณ์แบบเดียวกัน ถึงจะสามารถแก้ปัญหาได้ ซึ่งมันไม่มีทางทำให้ใครอายุเท่ากันได้ใช่ไหมครับ ถ้าเกิดเราคิดด้วยกรอบของอายุเนี่ยสุดท้ายแล้วเรื่องต่างๆ เหล่านี้เนี่ยมันไม่จบนะครับ วิธีการที่เราแปะป้ายนะครับ การใช้คำว่ารุ่น การใช้คำว่าอายุต่างๆเนี่ยมันเป็นเรื่องของการลดทอนเร้าอารมณ์ แล้วก็ทำให้รู้สึกว่าเรื่องต่างๆเนี่ยมันเกินเยียวยาไปโดยไร้เหตุนะครับ คนบางคนอาจจะมองว่าเอ้ยคนแก่ความรู้เก่านะครับก้าวตามโลกไม่ทันนะครับ เวลา เกิดการปะทะกันบนโลกโซเชียลต่างๆนะครับ บางทีก็บอกว่าเด็กเนี่ยโดนหลอกง่ายนะครับ ยังไม่รู้ประสีภาษายังไม่เข้าใจยังไม่เคยเห็นโลกมาก่อนนะครับ จึงทำให้เป็นการใช้เครื่องมือนี้เนี่ยในการเร้าอารมณ์นะครับ แล้วก็ปลุกระดมพวกเดียวกันขึ้นมานะครับ ว่าเฮ้ยเราจะต้องไปสู้กับกลุ่มคนอีกแบบนึง กลุ่มคนอีกรุ่นหนึ่งนะครับ แล้วก็อีกด้านหนึ่งก็คือเป็นการลดทอนนะครับ ความชอบธรรมของความคิดความเห็นของคนอีกกลุ่มหนึ่งที่เรามองไม่เห็นด้วยนะครับ แล้วก็สุดท้ายนี่ก็คือในเรื่องของการสร้างมายาคตินะครับ ว่าเมื่อมันเป็นอย่างนี้แล้วมันเป็นเรื่องของอายุมันเป็นเรื่องของรุ่นเนี่ยมันเกินแก้นะครับ เราก็ไม่อยากจะแก้เมื่อกี้ World Value Survey จึงอาจจะเห็นภาพแบบนั้นนะครับว่าเริ่มไม่อยากให้คนรุ่นเด็กเนี่ยมีความคิดเป็นของตัวเองนะครับ เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่มันเกินแก้ไปแล้วนะครับ มันไม่สามารถจะมาพูดคุยกันได้นะครับ จริงๆแล้วนะครับในเรื่องของอายุในเรื่องของรุ่นนี้เนี่ยมันมีอะไรให้ไปมากกว่านั้น มันมีเรื่องที่ มันไม่ใช่อายุแล้วบอกว่ามันเป็นนำไปสู่ความคิดโดยตรงนะครับ แต่ว่าคนในรุ่นเดียวกันเนี่ยก็มีความเห็นต่างกันได้นะครับ ในช่วงปี 63-64 นะครับเกิดม็อบเยาวชนถูกไหมครับ ตอนนั้นเนี่ยรุนแรงนะครับ แล้วก็เป็นที่ถกเถียงในสังคมอย่างมากนะครับ แต่พอมาวันนี้นะครับเรา survey ย้อนกลับไปนะครับ ดูว่าคนในสังคมนี้เนี่ยมีความเห็นด้วยไม่เห็นด้วยอย่างไรกับข้อเสนอในช่วงนั้นนะครับ ก็เห็นว่ามันทุกกลุ่มทุกช่วงวัยทุก generation เนี่ยก็มีคนที่ทั้งเห็นด้วยและไม่เห็นด้วยทั้งนั้นนะครับ โอเคแน่นอนนะครับว่าถ้าเกิดเป็นกลุ่มที่เป็นผู้สูงอายุหน่อยเนี่ยก็จะมีกลุ่มที่ไม่เห็นด้วยเยอะนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเป็นกลุ่มที่เป็นคนที่อายุน้อยเนี่ยเขาก็อาจจะมีคนที่ไม่เห็นด้วยน้อยหน่อย มีคนเห็นด้วยเยอะหน่อยนะครับ แต่ว่าตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดเราลองดูนะครับ boomer เนี่ย เกินครึ่งนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยค่อนข้างเห็นด้วยกับข้อเสนอต่างๆนะครับ ในเชิงที่ว่ามันมีปัญหา มันมีสิ่งที่มันจะต้องได้รับการแก้ไขนะครับ ถ้าเกิดเป็นรุ่นอย่างเช่น Generation Y นะครับ คนที่ไม่เห็นด้วยกับคนที่เห็นด้วยแล้วไปร่วมชุมนุมเลยเนี่ยพอๆกันเลยนะครับ แล้วก็มีกลุ่มที่เป็นพลังเงียบต่างๆเนี่ยอยู่อีกประมาณ 60% นะครับที่สนับสนุนกันอยู่แบบเบื้องหลังนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เนี่ยเราก็จะเห็นนะครับว่าเรื่องรุ่นเรื่องอายุ มันไม่ใช่ปัจจัยชี้ขาด มันไม่ใช่เรื่องที่เราจะเอามาแปะป้ายแล้วก็ทำให้เรื่องมันจบไปนะครับ ตอนนี้นะครับทาง 101 Pub ทาง Kids for Kids เนี่ยก็กำลังทำงานวิจัยชิ้นใหม่นะครับ ใกล้ๆจะเผยแพร่แล้วนะครับ อาจจะมาในช่วงกลางปีนี้นะครับ ก็มีอาจารย์กนกรัตน์นะครับ เลิศชูสกุล อาจารย์ทิพย์นภาหวนสุริยา แล้วก็อาจารย์ภาคินนิมานรวงศ์นะครับสามคนนี้มาทำอะไรนะครับสามคนนี้มาปรับรื้อความเข้าใจความแตกต่างระหว่างวัยนะครับ หาทางออกกันครับว่าเราจะสามารถสร้างสังคมเนี่ยที่มันอยู่ด้วยกันได้ ท่ามกลางความหลากหลายต่างๆ นี้อย่างไร โดยที่ งานนี้เนี่ยโฟกัสหลักเลยคือครอบครัวครับ เพราะว่าความขัดแย้งในครอบครัวเนี่ยเป็นเรื่องใกล้ตัวมากๆ แล้วก็เป็นเรื่องที่มันรุนแรงทำให้มีคนต้องออกจากบ้านมีอะไรต่างๆ เหล่านี้นะครับ เมื่อมีความรู้สึกมีความผูกพันอยู่เยอะ มันก็ทำให้เกิดอารมณ์ที่มันปะทะกันรุนแรงนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็ทำให้เราเนี่ยโฟกัสกันนะครับ ว่าเราลองคิดใหม่ในเรื่องของการเมืองเรื่องรุ่นกันนะครับ ซึ่ง แง่ๆเลยนะครับคำว่ารุ่นตามอายุเนี่ยมันไม่ใช่รุ่นทางการเมืองนะครับ เมื่อกี้เราได้ข้อสรุปกันไปแล้วนะครับ เพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยมันคือเรื่องของคุณค่า มันคือเรื่องของแนวคิด มันคือเรื่องของทัศนคติที่เราคิดเห็นต่างกัน ซึ่งการที่เราจะมีคุณค่าแนวคิดทัศนคติต่างๆ เหล่านี้เนี่ยมันก็มาจากปัจจัยเบื้องหลังนะครับ ที่ทำให้เราเนี่ยคิดเห็นต่างกัน อย่างแรกนะครับ ก็คือในเรื่องของผลจากชีวิตนะครับ ช่วงชีวิตการมีเป็น life cycle นะครับ คนที่มีอายุอยู่ในช่วงวัยหนึ่งหนึ่งนะครับ ก็อาจจะมีความคิดแบบหนึ่งนะครับ อย่างเช่นตอนที่เราเป็นเด็กเนี่ยเราอาจจะกล้าเสี่ยงกล้าลุยนะครับ กล้าตั้งคำถาม แต่เมื่อโตขึ้นคนที่มีลูกแล้วอาจจะเริ่ม play safe มากขึ้น อันนี้เป็นธรรมชาติของสังคมนะครับ เป็นธรรมชาติที่เรียกว่าเป็นปัจจัยอยู่ในชีวภาพของเรานะครับ อีกด้านหนึ่งนะครับ ก็คือผลที่มันมาจากช่วงเวลานะครับ มันเกิดแนวโน้มใหญ่บางอย่างขึ้นมาในสังคม ปรับเปลี่ยนทุกคนเนี่ยไปพร้อม ๆ กันนะครับ อย่างเช่น เวลาผ่านไปเรื่อยๆนะครับ สังคมไทยเนี่ยจากเดิมที่ปิดกั้นนะครับ ในเรื่องของเชื้อชาติ ในเรื่องของ LGBT อะไรต่างๆ ก็ตามเนี่ยสังคมก็อาจจะค่อยๆ เริ่มเปิดมากขึ้น แม้ว่าแต่ละกลุ่มอาจจะมองไม่เท่ากัน แต่ว่าก็เปิดมากขึ้นไปในทิศทางเดียวกันแทบทุกกลุ่มนะครับ สุดท้ายนะครับก็อาจจะมีเรื่องของโควิดนะครับที่กระทบกับพวกเราหนักๆมากๆจริงๆนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็เปลี่ยนวิธีคิดเปลี่ยนวิถีการทำงานต่างๆ ของคนเราเนี่ยไปหมดเลยนะครับทำให้เราต้องมานั่งกลับมาคิดกันใหม่นะครับว่าเรากำลังทำงานไปเพื่ออะไรนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นในช่วงเวลาหนึ่ง ซึ่งเปลี่ยนทุกคนไปพร้อมกันนะครับ สุดท้ายนะครับก็คือเรื่องของผลจากรุ่นนะครับการที่คนเนี่ยเกิดมาอยู่ในช่วงเวลาเดียวกันมีประวัติศาสตร์ร่วมกันมีเห็นข่าวแบบเดียวกัน ได้พูดคุยกันนะครับมันก็ทำให้เกิดการสร้างตัวตนเกิดการหล่อหลอมคนในแต่ละรุ่นขึ้นนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเราก็อาจจะเห็นว่ารุ่นที่โตมากับสงครามเนี่ยอาจจะมีความระแวดระวังมีความรู้สึก insecure ต้องเตรียมพร้อมต้องแพ็คของต้องอะไรต่างๆเหล่านี้เอาไว้ตลอดเวลานะครับรุ่นที่อาจจะโตมากับอินเทอร์เน็ตเนี่ยก็อาจจะมีความเป็นพลเมืองโลกสูงขึ้นนะครับต้องการรับความหลากหลายต้องการเห็นว่าประเทศไทยเนี่ยไปไกลกว่าที่มันสามารถเป็นได้อยู่ในประเทศนี้มันอาจจะมีความเปรียบเทียบกับประเทศอื่นๆได้มากขึ้นนะครับ สิ่งเหล่านี้มันคืออะไรครับเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของผลจากช่วงชีวิตเนี่ยมันเป็นเรื่องของส่วนตัวนะครับมันเป็นผลความแตกต่างที่มันมาจากเรื่องส่วนตัว คนที่อายุต่างกันเห็นต่างกันเนี่ยมันแก้ไม่ได้ในขานี้แต่ว่าอีก2ขาข้างล่างครับคือเรื่องของผลจากช่วงเวลากับผลที่มันมาจากรุ่นเนี่ยเป็นเรื่องในเชิงสังคมเป็นเรื่องที่มันเกิดขึ้นรอบตัวเราแล้วมันกระทบแล้วมันก็เปลี่ยนความคิดของพวกเรานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่สามารถพูดคุยกันได้สามารถจัดการได้แล้วก็จะทำให้ความแตกต่างเหล่านี้เนี่ยมันเบาลงหรือมันกระทั่งหายไปก็ได้นะครับ สิ่งหนึ่งที่เราสามารถทำได้นะครับแน่นอนคือการคุยกันนะครับแต่ว่าคุยกันนี้ต้องมีคุณภาพถูกไหมครับ การลดความขัดแย้งได้เนี่ยเราสามารถทำได้นะครับด้วยการเปิดบทสนทนาให้เป็นมีวัตถุดิบมีสารตั้งต้นในการพูดคุยกันที่ทำให้ทุกคนเนี่ยกล้าแชร์กล้าแลกเปลี่ยนเราอาจจะยังไม่ต้องขนาดมองเห็นเข้าใจหรือคล้อยตามเขาแต่ว่าเข้าใจได้นะครับว่าเขาคิดอย่างไรสิ่งเหล่านี้เนี่ยเป็นสิ่งสำคัญวิธีการทำงานนะครับอันนี้เราหยิบมานะครับในงานวิจัยเนี่ยเราก็คือเราใช้ method ที่เรียกว่า civic imagination หรือว่าจินตนาการของพลเมืองนะครับเราถอดเอาอัตลักษณ์ของคนออกไปนะครับถอดเอาบริบทออกไปนะครับว่าเราคุยกันในโลกของจินตนาการนะครับเพื่อเราจะได้หาความเป็นไปได้ใหม่ๆดูว่าไม่ได้มีใครที่มากำหนด คุณค่าสูงสุดไม่ได้มีใครบอกว่าสิ่งนี้เป็นไปไม่ได้จริงสิ่งนี้เป็นไป สิ่งนี้พยายามลองแล้วเกิดขึ้นไม่ได้ในเนื้อดินแบบประเทศไทยนะครับ สิ่งเหล่านี้เนี่ยมันสามารถนำไปสู่การพูดคุยกันนะครับแล้วเราก็พบนะครับว่าการใช้จินตนาการพลเมืองเนี่ยเป็นสารตั้งต้นนะครับเพื่อให้เกิดการพูดคุยสลายความแตกต่างได้ ถ้าเราคุยกันเรื่องของประเทศไทยว่าประเทศไทยควรจะเปลี่ยนไปอย่างไรเนี่ย คุยกันไม่จบนะครับแต่ถ้าเราคุยกันว่า จะไปอยู่ดาวใหม่แล้วดาวใหม่ดวงนี้เนี่ยเราอยากจะสร้างมันอย่างไร คุยกันจบนะครับคนไม่ว่าจะเป็นรุ่นปู่ย่าตายายพ่อแม่ลูกหลานเนี่ยถ้าเกิดอยู่ในพื้นเพเศรษฐกิจใกล้เคียงกันเนี่ยคิดแบบเดียวกันนะครับเขารู้สึกว่าสังคมที่มันมาแบบใหม่เนี่ยมันคงจะต้องเป็นสังคมที่มันโอบอ้อมอารีสังคมที่มีน้ำใจต่อกัน สังคมที่ไม่ต้องมานั่งคิดกันในเรื่องของเงินตลอดเวลามันอาจจะไม่ต้องมีสกุลเงินก็ได้เลยไหมนะครับนี่คือสิ่งที่เป็นผลออกมาจากงาน Action Research ของเรานะครับซึ่ง สุดท้ายเนี่ยก็คือเราอาจจะมองสังคมอุดมคติเนี่ยไม่ได้แตกต่างกันมากถ้าเราถอดเอา เรื่องของสิ่งรอบตัวเราออกไปนะครับแต่ว่าสุดท้ายมันอาจจะมีอยู่บางอย่างนะครับเพราะว่าเวลาเราจินตนาการเนี่ยมันคือสิ่งที่มันอยู่ในหัวเราแล้วเราคิดต่อไปเนี่ยมันก็เห็นนะครับว่าบางทีการมองในเรื่องของการแก้ปัญหาเนี่ยมันอาจจะยังมีพื้นที่อยู่บ้างนะครับคนบางรุ่นอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยเรื่องของการที่มันมีคนใจร้ายใจดำมีคนเลวอยู่เนี่ยมันเป็นเรื่องของจิตสำนึกนะครับมันเป็นเรื่องที่มันจะต้องแก้ในเรื่องของการอบรมในเรื่องของการฝึกให้คิดให้มันดีขึ้นนะครับให้คิดเพื่อส่วนรวมแต่อีกแบบหนึ่งก็คือคิดในเรื่องของการที่มันอาจจะมีคนที่ใจร้ายเนี่ยเป็นเพราะระบบมันทำให้คนใจร้ายเราอาจจะต้องไปแก้ที่ระบบก็ได้นะครับ ซึ่ง สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นคืออะไรนะครับคือมันการคุยอย่างเดียวเนี่ยมันไม่เพียงพอจะสลายความขัดแย้งได้นะครับมันคุยกันแล้วมันพอจะลดได้แต่มันสลายไปเลยไม่ได้นะครับสิ่งที่มันเกิดขึ้นคืออะไรครับก็คือพลวัตอำนาจนะครับถ้าเกิดเราคุยกันในคนที่เรารู้สึกว่าเท่ากันนะครับเราคุยกันได้แต่ถ้าเกิดเราเกิดเมื่อไหร่ที่เราคุยกันนะครับเรารู้สึกว่าอำนาจเนี่ยมันไม่เท่ากันแต่ต้องอยู่ภายใต้โครงสร้างอำนาจเดียวกันนะครับเช่นพ่อลูกแต่ว่าพ่อเนี่ยมีอำนาจเหนือชีวิตลูกอย่างมากเลยเนี่ยคุยกันไม่ได้นะครับพ่อว่าไงลูกว่างั้นเลยนะครับปิดจบบทสนทนาทั้งนั้นนะครับไม่มีการพูดคุยกันนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยก็จะทำให้เกิดการเอาไปสะสม เราเห็นความสงบนะครับเราเห็นความสงบในลักษณะที่มันไม่มีการถกเถียงกันไม่มีการพูดคุยกันเสมือนว่าทุกคนคิดแบบเดียวกันแต่ว่าสุดท้ายมันก็นำไปสู่ความขัดแย้งในปลายทาง สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นไม่ใช่แค่กับประเทศไทยกับสังคมหรือครอบครัวเท่านั้นนะครับแต่ว่ามันเกิดขึ้นในเรื่องของอำนาจพลวัตอำนาจที่มันไม่เท่ากันเนี่ยไปทั้งสังคมเลยนะครับมันเป็นเรื่องใหญ่มากเพราะว่ามันมีคนเนี่ยที่เขารู้สึกนะครับว่าอำนาจต่อรองของเขาไม่เท่ากันคนที่เขารู้สึกว่าไม่เท่ากันอยู่ตรงนี้เนี่ยจำนวนมากถูกกีดกันอยู่ในหลายมิติไม่ว่าจะเป็นสังคมเศรษฐกิจการเมืองที่ทำให้เขาเนี่ยรู้สึกว่ามัน ไปต่อแบบนี้ยากแล้วมันจะเป็นจะต้องทำอะไรสักอย่างนะครับ อันนี้ครับในเรื่องของความเหลื่อมล้ำในสังคมนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องที่มันอยู่แทรกซึมไปทุกมิตินะครับในมิติหนึ่งก็คือในเรื่องของความมั่งคั่งนะครับข้อมูลจาก World Inequality Database เนี่ยซึ่งเอาข้อมูลจากประเทศไทยไปอัปเดตให้มันแม่นขึ้นนะครับเพราะว่าเวลาเราทำข้อมูลความมั่งคั่งทำข้อมูลความเหลื่อมล้ำเนี่ยมักจะมีปัญหานะครับอันนี้เขาก็ไปหาวิธีการทางสถิติหาข้อมูลอื่นๆมาเสริมเนี่ยก็พบนะครับว่า คนครึ่งหนึ่งของประเทศเนี่ยถือครองความมั่งคั่งอยู่ 1% นะครับคนครึ่งหนึ่งนะครับถือ 1% แต่มีคน 1% ครับที่ถือครองเกือบครึ่งหนึ่งของประเทศนะครับเพราะฉะนั้นเวลาคนเนี่ยเรามองกันขึ้นไปอ่ะเราก็จะเห็นเสมอใช่ไหมครับ 50% มองขึ้นไปก็จะเห็นคนที่มีความร่ำรวยเขารวยมาจากไหนเขารวยมาได้อย่างไรเราก็ทำงานหนักหรือเปล่านะครับคน 40% ตรงกลางมองขึ้นไปเขาก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันมีคนอีกกลุ่มนึงที่ทำไมมันยังรวยกว่าเราอีกเป็น10เท่าเลยคน 10% คน 9% ก่อนที่จะไปถึง 1% บนเขาก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันมีคนรวยที่มันรวยกว่าเขาไปอีกนะครับ ใน 1% เองเนี่ยใน 0.1 หรือ 0.01% เนี่ยมันก็มีความมั่งคั่งที่มันเหลื่อมล้ำกันเข้าไปอีกนะครับไอ้สิ่งเหล่านี้เนี่ยก็ทำให้คนเนี่ยรู้สึกนะครับว่าสังคมนี้มันอาจจะไม่ได้ตอบโจทย์เขาใช่ไหมครับ แล้วก็ความไม่ตอบโจทย์เขาเนี่ยมันก็นำไปสู่ปัญหาในเรื่องของการเข้าถึงแม้กระทั่งปัจจัย 4 ซึ่งอาจจะเข้าไม่ถึงนะครับ10 ปีที่ผ่านมานะครับพื้นที่เขตกรุงเทพปริมณฑลนะครับเรื่องราคาคอนโด ทาวน์เฮาส์บ้านเดี่ยวนะครับ10 ปีขึ้นไป 70% 50 กว่าเปอร์เซ็นต์ 30 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับค่าจ้างแรงงานเฉลี่ยในเขตกรุงเทพปริมณฑลครับ ติดลบ 4% นะครับอันนี้เป็นตัวเลขที่ยังไม่ต้องมานั่งคิดเงินเฟ้อไม่ต้องอะไรนะครับถ้าเงินเฟ้ออีกนี่หายไปเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเห็นนะครับว่าคนที่เป็นวัยแรงงานเนี่ยที่พยายามจะกระเสือกกระสนทำงานต่างๆเนี่ยมันเลยมีปัญหานะครับแล้วก็สุดท้ายเลยจะกลับไปมีปัญหากับในครอบครัวนะครับว่าทำไม การใช้ชีวิตของคนรุ่นก่อนรู้สึกว่าคนรุ่นนี้เนี่ยทำไมขยันไม่พอทำไมไม่สามารถประสบความสำเร็จต่างๆได้นะครับมันนำไปสู่เรื่องในเชิงสังคมอีกหลายเรื่องมากนะครับ เมื่อรู้สึกว่าสังคมเนี่ยอยุติธรรมเนี่ยสุดท้ายแล้วมันจึงนำมาสู่ การปะทะกันนะครับช่องว่างความแตกต่างเปลี่ยนเป็นการเรียกร้องแล้วก็เปลี่ยนเป็นการปะทะกันนะครับมันก็เลยหลีกเลี่ยงไม่ได้ สิ่งที่รัฐสามารถทำได้คืออะไรครับสามารถจัดการออกนโยบายต่างๆใช่ไหมครับในการช่วยเหลือในการแก้ปัญหาความเหลื่อมล้ำนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรครับ ในอดีตที่ผ่านมานะครับตั้งแต่ปี 46 นะครับ รัฐบาลตั้งแต่ของคุณทักษิณนะครับไล่มาจนถึงรัฐบาลประยุทธ์นะครับก็มีการทำนะครับบัตรที่เรียกว่า Thailand Elite นะครับเราเลิกเหนียมอายกันไปแล้วนะครับว่าประเทศไทยนี่มันประเทศเหลื่อมล้ำประเทศที่เลือกคนเลือกอะไรต่างๆนะครับเราใช้คำว่า Thailand Elite ในการบอกว่าใครลงทุนซื้อบ้านแพงบ้าน10 ล้านเนี่ยคุณเข้ามาอยู่ในประเทศไทยได้เลยนะครับ เปลี่ยนชื่อนิดหน่อยนะครับในช่วงประยุทธ์นะครับเปลี่ยนชื่อ Thailand Elite เป็น Thailand Privilege นะครับจาก Elite กลายเป็นคนที่มีสิทธิพิเศษนะครับก็แล้วก็อาจจะมีการเปลี่ยนนิดหน่อยนะครับในเชิงเงื่อนไขบ้างนะครับเช่นถ้าเกิดลงทุนนะครับไม่อาจจะไม่ต้องเป็นการซื้อบ้านแพงแต่ถ้าเกิดมาลงทุนในประเทศไทยเนี่ยถึง40 ล้านบาทเนี่ยซื้อบ้านซื้อที่ดินได้นะครับนโยบายของเราเนี่ยมันก็กำลังนำไปสู่สิ่งแบบนี้ใช่ไหมครับเรากำลังมองเรื่องของเงินเรากำลังมองในเรื่องของการดึงดูดคนเข้ามาในประเทศเนี่ยเป็นหลักแต่ว่าเราเนี่ยไม่ค่อยได้มองกลับมาครับว่าคนที่อยู่ในประเทศเนี่ยประเทศเขามันกำลังตอบโจทย์ไหมซึ่งขณะเดียวกันนะครับถ้าเกิดเราเห็นนโยบายแบบนี้ถ้าเราเป็นผู้ ผลิตผู้เป็นนักพัฒนาอสังหาริมทรัพย์เราจะทำอะไรครับ เราก็สร้างที่มันแพงๆขึ้นเรื่อยๆถูกไหมครับรองรับเพราะว่ามันมีคนอีกมากมายมันมีคนรวยๆอยู่ทั่วโลกนะครับประเทศไทยมันประเทศเล็กนะครับเราสามารถไปดึงดูดได้อีกนะครับแล้วถามว่าแล้วคนที่เป็นวัยแรงงานที่เป็น กลจักรสำคัญในสังคมนี้จะอยู่กันอย่างไรเนี่ยอันนี้เนี่ยก็อาจจะยังตอบได้ไม่ชัดนะครับ นโยบายที่รัฐอาจจะมองอีกมุมนึงนะครับก็คือบอกว่าถ้าเกิดเราทำนโยบายนั้นไปแล้วเนี่ยเดี๋ยวก็มีคนกลุ่มที่ตกหล่นไปนะครับเดี๋ยวเราก็ไปหาเราก็ไปช่วยเหลือเขานะครับ วิธีการมุ่งเป้าเนี่ยเป็นวิธีการอุดมคตินะครับเป็นวิธีการที่นักเศรษฐศาสตร์นี่ชอบมากเพราะว่าประสิทธิภาพสูงเงินไปถึงตัวคนแก้ปัญหาความเหลื่อมล้ำต่างๆได้แต่ว่าเวลาทำจริงๆเนี่ยมันมีปัญหาเสมอนะครับเพราะว่าเราอยู่ในโลกที่ข้อมูลข่าวสารมันไม่สมบูรณ์เราอยู่ในโลกที่ทุกคนเนี่ยเราไม่สามารถไปตรวจสอบได้ว่าตกลงใครรวยใครจนมากน้อยขนาดไหนยังไม่ต้องนับว่าใครเป็นคนขีดเส้นว่าใครเป็นคนรวยใครเป็นคนจนนะครับ เมื่อเราทำไปเนี่ยเราก็จะเห็นนะครับว่าเงินอุดหนุนเด็กเล็กเนี่ย600 บาทเนี่ยที่เราต้องมานั่งคัดกันนะครับว่าเด็กที่เกิดมาแล้วอยู่ในบ้านยากจนเนี่ยและได้เงินเดือนละ600เนี่ย ตกหล่นไปนะครับ 30% เด็กที่อยู่ในบ้านยากจนเข้าไม่ถึงสิ่งนี้นะครับ เหมือนกันกับบัตรคนจนครับบัตรคนจนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยเราก็พูดถึงนะครับว่าเราอาจจะมีการขยับเกณฑ์ให้คนละ 100,000 บาท ต่อคนต่อปีนะครับที่เป็นรายได้ แต่ว่านี้เราใช้นิยามคนจนครับคือ 30,000 กว่าบาทเนี่ยมีคนจนจริงๆอ่ะครึ่งหนึ่งอ่ะครับที่เข้าไม่ถึงบัตรคนจนเพราะฉะนั้นนโยบายแบบนี้เนี่ยมันจึงแก้ปัญหาในสังคมจริงๆได้ยากนะครับแล้วมันก็ทำให้ เกิดปัญหาอื่นๆตามมาอีกเยอะนะครับในมุมหนึ่งนะครับที่เราจะต้องแก้นะก็คือเราต้องเปลี่ยนวิธีคิดเราจะต้องหาวิธีการทำอย่างไรให้ทุกคนในสังคมเนี่ยรู้สึกว่ามันไปด้วยกันได้ทุกคนมีพื้นที่มีที่ทางของตัวเอง นะครับอันนี้เนี่ยมันจะสามารถลดปัญหาต่างๆเหล่านี้ลงไปได้นะครับ แล้วก็นอกจากการวางพื้นฐานให้ทุกคนเนี่ยมีเท่ากันนะครับ มันก็สามารถนำไปสู่ในเรื่องของการพูดคุยนะที่ทำให้อำนาจต่อรองอำนาจพูดคุยเนี่ยมันเท่ากันถ้าอำนาจไม่เท่ากันมันไม่ใช่การเจรจานะ มันคือการถูกสั่งลงมานะครับมันไม่สามารถคุยกันได้นะครับการที่จะทำให้มันมีความหมายเนี่ยต้องทำให้ทุกคนเนี่ยรู้สึกว่ามีพื้นที่มีอำนาจพอๆกันนะครับซึ่งสุดท้ายเนี่ยเราคงจะต้องแก้นะครับให้สังคมเนี่ยเกิดความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันยอมรับในปัญหาความเหลื่อมล้ำหลากมิติของประเทศแล้วก็ปรับฐานให้ทุกคนเนี่ย สามารถมีโอกาสต่างๆเข้าถึงโอกาสในสังคมเนี่ยได้เพียงพอๆกันนะครับ สุดท้ายนะครับผมอยากจะปิดนะครับด้วยโค้ดของจอห์นรอลส์นะครับ จอห์นรอลส์นี่เป็นนักปรัชญานะครับสมัยใหม่นะครับก็เขาก็สนใจในเรื่องของความเหลื่อมล้ำมากนะครับเขาบอกว่าสังคมเนี่ยที่มีการกำกับดูแลหรือถูกบริหารด้วยเซนส์ของความยุติธรรมเพื่อส่วนรวมเนี่ยมันจะเป็นสังคมที่มันมีเสถียรภาพในตัวมันเองนะครับ ความแตกต่างเหลื่อมล้ำการปะทะกันระหว่างรุ่นมันจะหายไปถ้าเราพูดคุยกันแล้วรู้สึกว่านี่เรากำลังอยู่ในสังคมที่ มีความยุติธรรมเพื่อส่วนรวมกันแล้วจริงๆครับ วันนี้ก็ฝากเอาไว้ประมาณนี้นะครับก็สำหรับช่วงต่อไปก็ฝากติดตามในเรื่องของการพูดคุยกันต่อไปครับขอบคุณครับสวัสดีครับ